โอเคทุกคน
อืม
วันนี้กลับมาสู่เกมสร้างฐานของคุณ วันนี้เราจะมา
อีกแล้ว
เออใช่อีกแล้ว เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วเลโก้ที่เราเคยเข้ามาเล่นแบบนี้แต่ไม่ได้อัดคลิป
เออหามสี่รอบแล้วมั้ง อืม
ประมาณ
เกินแล้วลูกซ้ำแหละ
ประมาณสิบแปดรอบ
อืม อืม
มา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 
อืม
เข้าสู่ธีมวันนี้ธีมวันนี้ก็จะเป็นการฟาร์มของเก็บของที่มันแจก เอ้ย วันนี้ไม่ได้อัปเดต แต่ของที่แจกหมายถึงว่าของที่มาจับอีเวนต์กิจกรรมของคำอะนะอีกหกนาที
จะ พอตเตอร์ฉันจะแต่งบ้านใหม่นะ
แล้วก็กิจกรรมวันนี้ของพวกเราสองคนคือการฟาร์มของและแต่งบ้านและฟาร์มเงินด้วย
เสร็จแล้ว
จริงหรือเปล่า
จริง อืมพอฉันแต่งบ้านใหม่แล้วนะฉันจะกดแล้วนะ
เอาเลย ปึ๊บ เอ้ย กระโดดทันนะ
โอ๊ยพ่อเดี๋ยวเจ็บอยู่ดูมาจิ้มอืม
ชวนพอตเตอร์ไป
อืม
ทุกคน
ปั่นจักรยานเนี่ย
โอ้พ่อ มันจะมืดขนาดนี้พ่อยังไปอีกเหรออืม อืม
มาแล้วก็ชิปต่อชิปต่อ
โอ้ฉันคุยกับพ่อเฉยๆไม่มีอะไรหรอกอืม
โอเคมาทุกคน
อืม
ถึงเวลาแล้วล่ะโอ้ยถึงอู้หนออะไรเนาะ
อืม โอ้ยเป็นไรลิ้นพันเนาะอืม
มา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  แล้วถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเราจะมาสร้างฐานกัน
อืม
โอเคเลโก้เราจะสร้างฐานแบบไหนเหรอ
ก็เห็นอยู่ว่าฉันจะทำอะไรอืม
ฉันว่าฉันจะสร้างเป็นรถถัง
อ่าอันนี้ไปทั่วอืมอืม
สร้างฉันไปมั่วมาหมดละ
อืม ไปทั่วไม่ใช่ไปมั่ว
เออ เออ แต่แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะไปอ่ะนะ
ไม่รู้
ของของที่ฉันจะต้องการมันอยู่ที่โลกหนึ่ง
เออไปเลยไปโลกหนึ่งไปอืม อืม
หนึ่ง
อืมธีมคืออะไรนะพอ
ยิ่งฉัน
เดี๋ยวธีมคืออะไรอืมอืม
โลก แมวที่เราต้องจัดขึ้นมาเล่นกัน
เออความรุนแรงเหรออืม
เฮ้ยนี่มันไม่เกี่ยวนะช่องเราไม่เคยมีความรุนแรงเลย
อืม อืม
มันก็ไม่รู้นะ โอเคเลยก็จะขอซื้อของก่อน
เหรออืม
ให้เวลาจะซื้อของก่อน
ฉันก็อยากโอ้ติดติดเออออกเลยเร็วอืม
ที่ฉันต้องการต้องซื้อมา
แล้วทุกคนกดไลค์หรือยังอืมอืม
เออ ได้ทุกคนยังไม่กดนะ
อืม
ตามเดิมเลยตามธรรมเนียมไม่
อืม
ตามยังบา
อืม
โอเคมาทุกคนจะกดแล้วแหละไม่ไม่ไม่อะไรมากหรอก
อืม อืม
โอเคมาเลโก้จะจะมาสร้างรถถังของฉันเลย
ไม่เป็นไร
ลืมบอก
รถถังบวม
ลืมบอกนะเลโก้
อืม
เดี๋ยวฉันลืมบอก
อืม
คือ วันนี้เราจะทำอะไรก็ได้ที่มันพอสู้กับไอ้พวกซอมบี้หน้าเกย์ได้นะ
ไม่ได้
อะไรนะเป็นเรื่องไปคุยกับใครก่อน อ่าทุกคนก็
คุยกับตัวเองไง อืม
ทุกคนก็น่าจะเห็นนะว่ามันทำยาก
มั่วเท่าไหร่อืม อืม
โอ้ยอันละแสนแพงเบอร์
ก็ก็อืม
อยู่ไหนเออเนี่ยจะละ อ่าทุกคน
อยู่ในใจอืม
อยู่ในใจนายเป็นอะไรกับคำคมมากปะ
เป็นคนไง
แฟน หรือว่าเป็นมัน
อืม อืม เอกอัลโกสโลอัลโกสโลวาสลีนอืม
สามี
อืม
อ๋อแล้วเออทุกคนลืมบอก ใครยังไม่กดติดตามนะรีบกดเลยเพราะช่องเราอาจจะมีช่องใหม่ขึ้นมา
อืม
อาจจะ
จริงๆ potter เคยสร้างช่องไปแล้วนะชื่อ potter ห้าเก้าแต่มีเว้นวรรค อืม
ใช่ กับ กับมันมีอีกช่องนึงที่มันมีใครกอบก็ไม่รู้ใช่ไหมเลโก้
อืม ไม่ก็ช่องปิวอ่ะอืม อืม
เออเดี๋ยวนะฉันว่าฉันจะสร้างรถถังกีติดไฟไม่ใช่ไม่ใช่
อืม <laughs> น่ากลัวมากพอดอืม
ไม่ใช่ รถถังนี้จะเป็นรถถังที่ใหญ่ยาวที่สุดในโลก
อืมคำแปลมันแปลกๆพอด อืม
ทุกคนอาจจะสงสัยนะว่าอะไรคือใหญ่ยาวที่สุดในโลก
ก็ลำกล้องเลย
ใช่
อืม
แต่มีบางคนอาจจะคิดลึกก็ได้
อืม อื
มันจะมีอยู่ ประเภท ที่มันชอบคิดลึกอ่ะ มันจะมี
อืม
แต่หนึ่งในฉันแต่หนึ่งในนั้นไม่ใช่คนดู อันแสนน่ารักของพวกเราแน่นอน
อืมอืมอืม
เออฉันมีปืนเลกันอยู่ที่มันทำไมมันกลับด้านวะเนี่ย
กระต่ายบินไม่ออกเดี๋ยวพอตเตอร์ น้ำก็เอ้ยอืม
น้ำอะไร น้ำแตง
น้ำ <laughs> มันชื่ออะไรนะไม่ใช่
มันชื่อนัทชิว
นะเอ่อยาธาตุกระต่ายบินไม่ออกอืม
อะไร
อืม
โอ้ฉันมีม็อกแมทมากเยอะเลยแฮะ
น้ำธาตุ
มาติดตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่าทุกคนผมลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งคือ
ว่า
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้ลงคลิป เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าผมขี้เกียจล้อเล่นล้อเล่นลงทุกวันนั่นแหละแต่ถ้าใครไม่กดติดตามก็จะไม่ลง
โอ้ยพวกแกเรื่องมากเนาะอืม อืม
ใครไม่กดติดตามจะไปตามเกย์
ฉันไม่กดหรอก
ไม่กดก็จะโดนเกย์
อืม โอ้ย โอ้ยฉันกลับไปเอาของอยู่บทหนึ่งก่อนนะอืม
ฉัน
อืม
แล้วก็นายมี
อื
ตา
ม
นายมีกระตะนายมียาง
โอ้ยไฟเยอะก็ไม่ขายอีกโอ้ อืม
นี่คือรถถังที่ฉันคิดว่ามันบ้าบอมาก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 
อืม คอแตกอืม ผิดทางว่าเออ
ไม่ได้ผิดทางนะ
อืม
เดี๋ยวทุกคนอาจจะสงสัยว่าเดี๋ยวพี่มันใช่รถถังหรือเปล่า no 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 มันไม่ใช่รถถัง
ไหน
มันคือ
ฮะ อืม
รถผีบ้าผีบอ
รถอะไรเนี่ยอืมอืม
รถเกระเบิด
ฮะ อืม
ถึงจะถูกอับหรือเปล่า
พ่ออยู่ จิมเนี่ยแม่เพื่อนหนูอัดคลิปอยู่อืม โอ้อืม อืม เห็น อืม
ไอ้
อืม
ไอ้ไอ้อยู่อะไรก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ได้เบียดทุกคน
อะไรพ่อฉัน ฉันไม่ได้กดนะพ่อฉันกดหนูอืม อืม
โอเคมาทุกคน
อืม
เราก็จะมา ทำ
มา
เรื่อง เราจะมาทำเรื่องกำแพงไฟกัน กำแพงไฟวันนี้ก็ขอเสนอเป็นกำแพงที่ มีไฟสีส้มกับไฟ
จะเปลี่ยนทุกคลิปเลยไหมเนี่ยพอด บ้านเนี่ยจะเปลี่ยนทุกคลิปเลยปะคือ
ก็อาจจะนะเพราะว่าบ้านฉันก็เปลี่ยนบ่อยเหมือนกัน
อืม อืมอืม อืม
อาจจะ เออแล้วลืมบอก วันนี้กันที่อยู่ในโลกหนึ่งอาจจะไม่ได้ใช้นะเพราะว่ามันดูไม่มีประโยชน์
อะไรอะใครเข้ามาเนี่ยใคร อ่า
อะไร เฮ้ยแล้วก็อะไรเนี่ย อัปเดตเหรอ
อยู่ดีๆเขาก็พูดออกมาเองอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สร้าง
หรือเขาเบื่ อวะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเกมเอ๋ย
อืม
คุณพูดอะไร
อ่าเก็บหมดเรียบอืม
หรือว่าภาษา
เก็บหมดเรียบ
หรือว่าภาษาอังกฤษมันเป็นคำด่าหรือเปล่า
อืม เอ๊ะพอดไม่คมไม่ใช่หรอก อืม
เออ
อย่าพูดอย่างนั้น
มันมันมันไม่ใช่หรอกมั้ง
อืมอืมอืม
ได้เป็นอะไรกับคำว่า
กาดาบะ อืม
และคือแล้วมันคืออะไรฉันอยากรู้
กาดามะเหรออืม
คือคือคือกาลามะเหรอ
โอ้ยแกไม่รู้จักโฮโลไนซิวาซองอ่ะ อืม
คือ
อืม
เออช่างมาเถอะ
อืม
เอาทุกคนครับ คือตอนนี้นะ
อืม
เราได้ปืนมา เป็นปืนแบบลาวาเป็นลาเซเลเชียล
เซเลเชียลหรือเปล่าอืม
เรา แบบ เซเลเชียลอะไรแบบฝุ่นไงนะไม่ได้เล่นเหรอ
อืม เพราะในลิ้นพันพอตเตอร์เมื่อกี้ในลิ้นพันอืม
ทำไมฉันพูดอะไร
อืม อืม
ฉันพูดว่าเซเลเออเหรอ
ใช่อืม
เออ
อืม
แค่ขี้หูเลยนะทุกคนบอกเลโก้ด้วย ฟังยังไง
โอ้ยไม่ใช่อืมจริงๆฉันก็ไม่เคยแค่หูหรอก
โอ้
อืม
ยจับมือหน่อยครับผมก็ไม่เคย
จับจับมือทางหน้าจอหรอกอืม
แต่ยังไม่ได้เปิดกล้อง
จับมือทางหน้าจอแบบแม่นาคยื่นเข้าไปในทะลุมิติอ่ะคือไซไฟอ่ะอืม
ไปไอ้นี่เดียวแล้วหนึ่ง
อืม อืม
เออเลโก้วันนี้ฉันได้เล่นเก้าเก้าคืนด้วยของที่เจอมะนาว
ไปดูบ้านฉันสิอืม
เดี๋ยวทุกคนอันนี้ขอนอกเรื่องคุยกับบักเลโก้หน่อยนะแป๊บหนึ่ง
อืม
ทุกคนฟังทางนี้ครับเมื่อกี้ผมไม่ได้อัดผมตัดคลิป ทุกคนฟังทางนี้ เลโก้เป็นทีมงานที่ไม่เคยช่วยอะไรตัดคลิปผมก็ทำเอง
ไม่อืม
ผมทำทุกอย่างเองทั้งหมดเลย เลโก้ไม่แม้แต่จะช่วยตัดคงตัดคลิปอะไรเลย
ไม่
ไปด่าเลโก้กันเยอะๆเลยนะครับทุกคน
ไม่รู้นะพ่อ
เอาเล่นนะครับทุกคนผมแค่พูดเล่นเฉยๆพูดเล่นเฉยๆ
เออประเด็นคือมันจริงด้วยนะเรื่องที่ฉันไม่เคยทำอะไรช่วยพอตเตอร์เนี่ยอืม
มันมันมัน เฮ้ยเดี๋ยวเลโก้ไม่ได้ยินด้วยเหรอ
อืม ใช่อืม
โอเคมาทุกคน ตอนนี้ถึงเวลาลองทดสอบแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวเลโก้ยังทำไม่เสร็จอ่ะ
ก็เหลือสร้างนี้เสร็จอะ
ของฉันก็คิดว่าน่าจะใกล้เสร็จแล้ว
แหละอืม
ว้าวปืนห้าแสนขายล้อเล่นไม่ขายหรอก แล้วก็วางสามารถเสียงอะไรกิ๊ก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 อ่ะ
พ่อฉันกดอีกแล้ว อืม
ไม่จะเสร็จเนี่ย นี่คือรถถังที่มีด้านนี้เป็นป้อมปราการนะครับทุกคน
เออ เสร็จแล้ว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 
เดี๋ยวฉันยังไม่เสร็จ
ผิด ผิดอ่ะผิดบทพอตเตอร์ผิดบทอืม
แต่แป๊บนึง
อืม เอ้ยมันก็ใช้ดีนะ เอ๊ะ
ของฉันมันดูแย่
แป๊บนึงนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อืม อืม
ของบ้านฉันมันดูแย่
แกแกมันแป๊บนึงวาดใช่ไหมผิดปกติอืม
โอ้ยบ้านฉันยังดูผิดปกติกว่าบ้านนายเลย
อืม
โอเคมาเสร็จแล้ว
ฉันยังไม่เสร็จเลยลบของอยู่มันไม่เท่ากันอืม
สำหรับบ้านฉันก็จะมีเอ้ยเดี๋ยวทำไมฉันยังไม่เสร็จโอ้ยทำไมฉันไม่ดูสภาพบ้านฉันเลย
อืม
อ่าทุกคนตอนนี้จะเป็นช่วงใกล้เสร็จแล้วนะ ผมไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยทำมาประมาณสิบนาที
จ้ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย
ได้
แต่ขอเพิ่มหน่อย มีคนอยากเข้ามาชื่อว่าเลโก้
ฮะอะไรนะอืม
เป็นแค่พูดว่าเผื่อมีคนอยากเข้ามาจะได้เลโก้จะได้เห็นว่าบ้านเราอลังการ
อืม
มาก เสร็จแล้วเลโก้เอ้ยยังยังแป๊บหนึ่งเลโก้เนี่ยเสร็จยัง
ยำยำมาม่ายังไม่เสร็จอืมอืม
ไม่ชื่อว่ายังยังมาหาเหรอ
อืม อืมไม่ใช่โอ๊ย อืมอืม หมูหมากาไก่ไก่หมูหมา อืมอืม
โอ้โห บ้านฉันดูอลังการมากเลย
อืม แต่รู้บ้านฉันก่อนพออืม
นี่นะครับสำหรับบ้านผมเดี๋ยวตัดคลิปเพื่อเพื่อไปดูฝั่งบ้านเลโก้ให้ดูนะ
อืม
นี่นะครับทุกคน
เออ
นี่คือสภาพบ้านของเลโก้ ก็ดูเป็นบ้านที่ดีนะเหมือนจะเป็นแบบว่าเดินมาแล้วก็โดนพวกนี้แล้วก็พวกนี้นะ อ๋อเป็นแบบนี้นะพอพอถ้ามีตัวไหนเจาะทะลุเข้ามาได้ก็จะโดนไอ้ นี้ ส่วนอ้าวทุกคนดูสิ่งนี้ที่เลโก้ทำโอ้ my god ส่วน ส่วนบ้านผมก็จะได้ดูไปแล้วปาเลโก้ มาดูบ้านฉันเร็ว
เดี๋ยวมียังไม่เสร็จมียังไม่เสร็จอืม
เอาบ้านเลโก้อาจจะ
อีกล้านปีพอเตอร์อีกล้านปีอืม
ล้านปีมันคง ลง YouTube ไม่ได้แล้วแหละมันเป็นชั่วโมง โอเคเราไม่ต้องไปสนใจเลโก้แล้วเลโก้มันทำไปชั่วโมงเลย
โอ้ยอีกนิดเดียว เสร็จแล้วแหละ อืม
มาเริ่มจากบ้านนาย สู้ให้ถึง wave ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสู้ให้ถึง
โอ้โอ้เดี๋ยว
wave หนึ่งร้อยห้าสิบ จะสู้ให้ถึง wave สองร้อยห้าสิบ แล้วก็นายกดสู้เลยนะ มาทุกคนนี่คือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่คือฝั่งบ้านเรานะ จะเป็นแบบว่าเกิดมาปุ๊บก็ตายเลย ส่วนฝั่งบ้านเลโก้ก็เหมือนกัน เกิดมาปุ๊บก็ตายปั๊บเหมือนกัน
คือคำถามคือ ฉันรู้แหละ ฉันรู้แล้วตัวไหนอ้าอืม อืม
ส่วนนี่คือบ้านผมนะครับ บ้านผมจะเป็นแบบว่าแนวที่แบบว่าเออ
อืม อืม
เข้ามาแล้วเท่มาก ส่วนวิธีเข้าไปนั่งในรถถังทำยังไงน่ะเหรอ
อืม
เดินฝ่าเอ้ย แบบมันเข้าอย่างนั้นน่ะ
ใครยังไงวะคือ
ปีนขึ้นมาอย่างนี้
แกทำยังไง
ก็ปีนขึ้นมาไง ฉันนั่งบนรถถังอยู่ กระโดด
โอ้โอ้ฉันติด
นี่ฉันขับรถถังอยู่
อืม
เอ้ยได้ feel มากอ่ะแก
ไอ้บ้านแกดูอลังการเนาะอืม
บ้านจะดูแบบเข้ามาปุ๊บตายปั๊บอ่ะ
ไหนที่นั่งวะ
แต่ไม่ก็จริงนะ
กูเห็นแล้ว <laughs> ลองนั่งหน่อยดิอืม
ลองนั่งดู
กล่องบัญชาการเนาะอืม
ก็
อืม
ก็ ประมาณนั้นอ่ะ เออ
โอ้พอเตอร์ของฉันมันแหว่งไปแล้วอ่ะนิดนึงอืม
ของนายแบงของฉันไม่เป็นอะไรเลย
อืม อืม
เดี๋ยวเลยก็ความเป็นจริงอะถ้ามันเจาะปืนฉันมาได้ด้านหน้า มันจะโดนกำแพงไฟที่ขนาดบอสโดนทีเดียวยังตาย
อืม อืมอืม
สำหรับบอสล็อกโกเลมนะ เอ้ยล็อกไททัน
บอสแกมาดูฉันก่อนนะอืม
แบบหนึ่งฉันกำลังว้าออกไป
อืม ไททันมาแล้วว้ายบ้านฉันจะระเบิดก็จังหวะนี้แหละอืม อืม
มามามาฉันวิ่งมาช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนดูสภาพบ้านเลยโถ แหว่งตรงกลาง
ดับ
คิดดู
เดียวดับอืม เลโก้ดับ อืม อืม
โอ้ย
อันนี้คือเหยียบทีเดียวนะเนี่ยพอดอืม
ไม่ มันไม่โดน มันเกิดมาตายเลยเพราะปืนพวกนายนั่นแหละ
ไม่ใช่บอสไททันนะคือมันเหยียบทีนึงแล้วก็ตายแล้วคือสภาพที่มันทำกับบ้านฉันแหว่ง อืม
แต่ตอนนี้เราจะมาวัดกันนะครับว่าบ้านใครจะพังก่อนบ้านใครจะยังไม่พัง
เออเอาดีฉันเล็งไปที่บ้านตัวเองแล้วนะอืม อืม
เราจะมาวัดกันนะครับ วัดกับฝีมือการสร้างด้วยหนึ่ง
อืม อืมอีกสี่สิบกว่าวิอืมอืม
สี่สิบวิ คน
โอ้ยสี่ห้าแล้วสี่ห้าแล้วสี่หกแล้วอืม
ตอนนี้เรา บ้านเราจะมาวัดกันว่าบ้านใครจะพังก่อนหรือว่าบ้านใครจะตายก่อน
อืม ถึงเลยถึงคืนที่ห้าสิบใช่ไหม
ไม่ ไม่ไม่คือซึ่งคืนไหนก็ได้แต่ขอให้ว่า
เป็นไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ฉันพูดสำเนียงอื่นฉันพูดผิด เออ
โอ้ยสำเนียงอะไรก็ไม่รู้ ว้ายไอ้ายบ้านคุณจะแตกก็จังหวะนี้แหละเออ
เราจะมาวัดกันว่าใครจะแตกก่อน
อืม โอ้ โอ้ เกือบเกือบเกือบ
โอ้ยยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ยก็ยังไม่ตายใช่ไหม
เย่มาแล้วอืม อืม
คือเราจะมาวัด
คือมีอยาก มีอยากได้บัลลังก์อ่ะหนึ่งสองสามสี่ ฉันเหลือฉันเหลืออีกสามอืม
รู้ไหมทำไมฉันได้ฉันเปิดฟาร์ม auto ทั้งคืนมันเลยได้
กดเปิดไฟล์มาตู้ยังไงขึ้นอ่ะตัวมาเดี๋ยว
เออนั่นแหละ แล้วก็ล็อกหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปชาร์จแบบทั้งคืนแบบนั้นแหละ
เออ มันกดแล้วมันไม่ได้อ่ะเออเปิดละเปิดละอืม
วิธี เปิดแล้วนะก็
ล็อกหน้าจอยังไงวะ
อะไร
อืม
ในในใน มันจะมีแบบ ปุ่มที่เป็นนิ้วแล้วก็จะมีแบบแม่กุญแจอยู่ นั้นนั้นจะกด
เออพอเตอร์บ้านฉันอืมแหว่งจริงๆและอืมอืม
เดี๋ยวเลยก็ในล็อกหน้าจอเป็นไหมเนี่ย
ไม่อืมโอ้ยพอเตอร์หัวใจฉันเกือบเปิดอืมถ้าโดนอีกดอกนึงนี่ระเบิดนะอืม
ถ้ามันไม่เป็นนะก็ไปบอกพ่อนายเรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยระเบิดอืมอืม
บ้านนายแตกก่อน ถัดมาที่บ้านฉันบ้างนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เพราะว่าทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าบ้านใครแตกก่อน มาเลยก็เรา
อืม
คลิปกัน
แป๊บนึงคือของอยู่ มาแล้วชอบอืมอืม
มามามาที่เดิมที่เดิม
แกเอาไปตัดได้ปะอืม
แล้วหลังจากคลิปนี้นะครับทุกคน คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเฮ้ยแล้วก็อย่าลืม
บ๊ายบายขอให้ทุกคนลบลงนะอืม
อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ
อืม
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเมื่อมีคลิปใหม่ด้วยโอเคบ๊ายบาย แค่นี้แหละบ๊ายบาย